ไปไปหาห้องอื่นดีกว่า
พี่เล่น carry ได้ ป่า roam off ครับ
จุดนี้โอ้หืมมีคนมา
ได้ครับ off off roam ได้ไหม สักคนหนึ่งก็ได้จะหา
ได้
ป่าก็ได้โอเค
ได้หมดเลยครับ
เอ้ยไม่เอา
จริงก็ได้หมดเลยนะ มาครับท่านผู้ชม ห้องนี้แล้วกัน
พี่เชิญมาได้ปะ
น่าจะคุยได้ง่ายสุดแล้วจัง
ได้
มา ถ้าจะเล่นลิงแก้มือเล่นลิงแก้มือ เออ
ปะ
ขอเล่นลิงแก้มือแล้วกันแต่ขอ
มาจาก
เปลี่ยนเป็น off แล้วกันลิง off
มาจากอะไรวะ
ดูซิว่าจะเล่นได้หรือเปล่า
ตอกเหรอ
แต่ที่จริงก็ไม่แนะนำให้เล่นลิง
ติ๊กตอกเหรอ
off ลิงป่าจะดีกว่านะครับ
กดกด TikTok เหรอช่องไหนวะ ไหน ช่องคลอดเปล่า
แต่ถ้าเราเล่นลิงมาเราจะโดนดับไหมนะ
ช่องไหนคอส เนี่ยโค้ดไหนครับช่องไหนจะไปดู
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าใจ
ไม่บอกเขาเลยเหรอ
ออฟเนี่ยนะไอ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 ลิงลพบุรีเนี่ยนะ
อ๋อโอเคครับ
ปั่นปะเนี่ย
<laughs> เขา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 ไม่เชื่อหรอกมั้ง
ปั่นปั่นปั่นผมปะเนี่ยคลอดหรือเปล่า
อ่านเราได้อะไรอะ
อะไรวะ
เอาอ่านไม่ทันเฉย
ชื่ออะไร ไอทีเหรอ ช่องเหรอ
เออ
เขาเต็มอยู่เหรอ
เออ
เราไปดูถ้าไม่เจอนะไม่ตบหน้าให้
โอ้ <laughs> คนดูสร้างความกดดันให้กูละตอนนี้เฮ้ยฟอเรน
ต้อง
มวยป่าซะด้วยครับ แม่
เขาเอสตีมคืออะไรวะคืออะไรเอสตีมคืออะไร TikTok เหรอ ช่องไหนวะ
ตั้ง
ตีมอ๋ออ๋อโอเค ตีม
ตั้งใจ
อ๋อ อ่านไปอ่านไปเอสตีมรั่วเลย stream ช่องไหนอ่ะ ดีๆ stream จริงปะเนี่ย ไม่พูดหยาบ อืมช่องไหนวะ เอาได้ได้ได้เพื่อน ไหนอ่ะ อืมชื่อว่าอะไร ชื่อว่าอะไรอะพี่
โอ้ยตายเลยกู
เฮ้ยมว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 ยป่าเหรอ
โดนจ้วง
เอาดีที่มวยป่ารั่วเลย
<laughs> ตีมี่มีเล่นอีก ตีไม่มี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้นต้นเกมเราสู้มันไม่ได้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
รออะไรอ่ะมวยป่า
มันจะเอาให้ได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
stream ไปช่องไหนอะ stream ช่องไหนอะ
จากอะไรครับช่องคลอดช่องคลอด
ฮะจิมี่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เองเอง stream ช่องไหนนะ แต่ stream
ทำไมฟอร์เรนขึ้นไปขึ้นไปกลางนะ
จริงชื่ออะไรบิ๊ก
กินมานาเยอะอยู่นะ
จริงพี่ stream ช่องไหนอะพี่ ลมลมพี่ลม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 
มานาหมด <laughs> โทษทีมานาหมดแล้วเราต้องได้กลับบ้านนะ
บนไม่ได้ไปช่วยเลย
แบบนี้ แบบนี้คือต้องได้กลับบ้าน
ป้อมเลนกลางของเราถูก
ตีมี่ไปบนดีไหม <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาหาเราก็ได้ เดี๋ยวกลางเกมเจอกันครับ
จริงพี่ stream ช่องไหนอะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
มันมาสองตัว ออกล้างไปเลย ยังไงล้างมันต้องได้ใช้อยู่แล้วไง
เฮ้ยพี่มวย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 
ว้า เฮ้ย มันเช็คแล้วมันมีด้วยนะ แม่ง <laughs> มันแข่งไง อืม ไอ้นี่มันคูมี
ไม่ได้เรื่องเลย ได้มันลงมาปิดนะเพื่อน
ต้องวิ่ง
Nice assisting.
ได้นะ เราได้นะ
ไม่งเอ้ยมานาหมดทำไงดีวะเฮ้ยชิปหายแล้ว โอ้ยมันดักเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยพวกนี้มันมาไกล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ฆ่าใครเลยสกอร์แย่มากเลยนะเนี่ย
เรียนลิงศูนย์สอง
ว่าแล้ว โดนดักสะทุกสารทิศ แม่ฟอร์เรนก็ออกรองเท้าเกาะ เราต้องมีของก่อน แบบนี้ไม่ได้แบบนี้ก็โดน แบบนี้ก็โดนต่อยฟรี เราล้วงใครได้ล้วงแวนได้ ตีมี่กลับมาตีมี่กลับมาก่อน อืมอืมอือหือ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ย <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ถือว่าปล่อยนกปล่อยผีไปแล้วนะ เปิด stream พี่ดึงไว้ <laughs> ครับผม
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
เราฆ่าใครได้อะตอนนี้ ตังค์ไม่มี ซีซีก็ไม่มีอะ
คืออะไรวะมึงมึงว่ะเริ่มสื่อถึงอะไรวะกูงงกูรั่วเลย กูว่าไม่ใช่แล้วพวกมึงปั่นแล้วอย่างเงี้ย
ผมโดนดักอีกไหมอะ
ถอย
โอ้ย
ขอโทษด้วย
เฮ้ย <laughs> รู้ได้ไงวะเนี่ยเปิดตา ขายขำปะเนี่ย เออ อย่าว่าเถอะนะ เราจัดการใครได้อะมีแต่คนเกิดเกิดอยู่แล้วอะ ตัง หกพัน ไม่อยากเล่นแล้ว
เออไม่อยากเล่นแล้วเหมือนกัน
<laughs> ทำไมเธอไม่ได้เกิดใจเย็นพี่เออใจเย็นก่อน
เออ
ของนำซะขนาดนั้น ใครจะไปสู้ได้นะ ถ้าของมันเท่ากัน มันก็จะพูดอีกแบบหนึ่ง
มึงไปขอ แกกันตีเลยโอ้โห
An enemy has been defeated. ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เป็นบันไดมันเป็นไม่
Shut down.
สวยสวยสวยดันดันดันหนึ่ง
Your team
เออเราเรียกเราเรียก
นี่
a tower. ถอย
ดัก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  เฮ้ย ลุมว่าลุมเขาลุมว่า ได้นะ
ไปก่อน
จับนะ ตอนนี้ดันดันแล้ว ลุมลุมได้นะลุมได้นะ เดี๋ยวป้อมหมด ถอยก่อนเรารอดาก่อนเดี๋ยวเพิ่งตายนะ
ถอย
ดาก่อน
ถอย จะไม่มีอะไรมาหยุดข้าได้ ถอย ป้อมในของเราถูกโจมตี Your team has destroyed a tower.
โอ้โหยสุดจัด ไม่ปล่อยให้ผมรอดเลยเนาะ ดักหน้าและดักหลังด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวดันเลนให้ เอ๊ะสกอร์ไม่สวยนะ สกอร์ไม่สวยนะ
ป้อมมาเดี๋ยวป้อมมาเดี๋ยวเราป้อมเกิด
ถอย
ขอแค่มีประโยชน์ก็พอแล้ว เทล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 ไป ไปอยู่ข้างหน้า ไปอยู่ข้างหน้า
An ally has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ไอ้เราต้องยิงยิงยิง
Been defeated.
มันจะนำเราให้ได้เลยเว้ย ต่อให้ตายก็ยอม
Ally has been defeated.
ไปลิงคอทีซ้ายเนี่ย
ตายครับ อ่า โอเค ไม่มี skill ต่อ <laughs> ว่าจะ dash กลับ แต่มันไม่มี skill
Your tower has been destroyed.
เคลียร์คริปเลนมังกรที
อืม ตัวโล่ขึ้นหนาสุดแล้วนะ
โจมตี Dark Slayer ป้อมในของเราถูกโจมตี
เอาค่อยเล่นค่อยเล่น
ตายไปซะ
ดูดูดูบอลเล่นเลย
เฮ้ย จับฟอร์เรนได้แล้วแต่ไม่มีใคร ไม่มีใครหยุดฟอร์เรนได้ งั้นเหรอ
อยากได้อยากได้ มันมันหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โจมตี วีรา
ตาย
ไอ้เหี้ยของขึ้นแล้วอ่ะ จับบอลเล่นให้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 
Your team has destroyed a tower.
เอาเอาเอา
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไม่ทัน ไม่ทันถอยเลย ถอย
ถอย
ถอยเลย
ถอย
จะไม่มีอะไร มันไม่ทัน เวนดอกูตาย
อ้า
กี่ดาวครับ
เออ
ถอย
ได้ไม่ได้รอ
<laughs> ไปเติมเลือดก่อน
บนเคลียร์บนหน่อย
เคลียร์คริปเลนมังกรที
ก็ได้นะบอลเลนน่ะเดี๋ยวจับให้ อยู่นู่น
ผมมีเคียว ประเมินผมต่ำไปแล้วนะ จะขายเคียวออก
ไปเจอไปเลย
ก่อเกิดดีไหมนะ
An enemy has been defeated.
ขายไหมอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
Has been defeated.
ไปไปจบได้จบได้จบจบมาลงมาลงมาลง
รวมตัว Bloodbath.
สวยที่จะจบ
Kill.
นะเฉย
Eight.
นะเฉย
Your team has destroyed
เล่นสิครับ Yeah เห็นไหม ถ้าของมันเท่ากันยังไงมันก็ยังยังไงก็สู้ได้นะครับ กี้ของมันห่างเกินไปวิโอ เก่งมาก ลูกเพจ สุโกย
อยากเล่นด้วยครับ
อยากได้ก็เข้ามาครับผม